ฉันหวังว่าไม่มีใครยุ่งกับล็อกเกอร์ของฉันนะ
What?
แปลกจัง ฉันสงสัยว่ามันคืออะไรนะ มาดูกันเถอะ
What?
ตู้เซฟเหรอ ไม่ใช่แค่หนึ่งนะ แต่มีสามเลย มาดูกันเถอะว่าอะไรอยู่ข้างใน ไม่นะ เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างสว่างจ้าออกมา ไม่นะ หยุด สาวๆ เธอลากเราเข้ามาใน challenge งั้นฉันเป็นคนแรกที่จะเปิดตู้เซฟ เจ๋งจัง ฉันได้มิลค์เชคสนิเกอร์ แต่ฉันจะดื่มมันยังไงล่ะ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า เธอก็แค่ต้องเปิดจุกไง ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้นะ ให้ฉันลองได้สิ แน่นอนว่าไม่ นี่มันของฉัน ของฉันจะดื่มคนเดียว อีกอย่างมันก็อร่อยสุดๆ ของอร่อยต้องเป็นของฉันเท่านั้น ตะกละ งั้นฉันจะแสดงให้ดูว่าของอร่อยจะเป็นยังไง ถ้ามันอร่อยมากก็เอาล้างหน้าไปเลยสิ เธอทำอะไรลงไป มันหมดแล้ว งั้นก็หมายความว่าฉันไม่มีอะไรให้เหลือให้ดื่มแล้ว นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ถึงเวลาฉันเปิดตู้เซฟ ปลาเหรอ ทำไมคนอื่นถึงได้เครื่องดื่มแต่ฉันได้ปลา ทั้งหน้าขยะแขยงและยังเหม็นอีกด้วย เอามันออกไปไกลๆเลย รีบกินเร็วๆเข้าก่อนที่ห้องนี้จะเต็มไปด้วยกลิ่นคาวปลา ฉันจะอ้วก มันเป็นความผิดของเธอนะ โอ้น่าเสียใจสุดๆ ไม่ ฉันกินปลาทั้งตัวไม่ไหว แต่เธอต้องกิน โอ้ก็ได้ ว้าว แค่มองฉันก็อยากจะอ้วกแล้ว
You.
น่าขยะแขยง ทำไมพวกเธอถึงให้ฉันกินมัน รีบเอามันออกไปจากฉันนะ เธอหัวเราะอะไรอยู่ รีบเปิดตู้เซฟของเธอดีกว่า
What?
เห็นด้วย ถึงเวลาแล้ว แต่นี่เองเหรอ แค่ลูกกวาดสกิทเทิลอันเดียวเองนะ มันต้องอร่อยแน่ๆ ก็แค่ลูกกวาดธรรมดา แปลกจัง ว้าว เกิดอะไรขึ้นกับเธอ สาวๆ ฉันเป็นโรคสกิทเทิล ตอนเด็กๆ ฉันฝันอยากปล่อยแบบนี้มาตลอดเลย เจ๋ง ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้กวาดออกมานะไม่ถ้วนเลย ขอฉันลองบ้างได้ไหม แน่นอน อร่อย เคสเธอก็อยากได้สักอันไหม ไม่ละมันน่าขยะแขยงจะตาย เจ๋ง นี่เป็นโลกเดียวกันเลย
Awesome!
เคสเธอก็ลองบ้างสิ
Come on!
ไม่ละน่าขยะแขยงจะตาย เอาละงั้นรอบที่สองฉันจะเป็นคนเปิดตู้เซฟก่อน น่าทึ่งสุดๆ ฉันไม่เคยเห็น Pop It หลายอันแบบนี้มาก่อนเลย และยังไม่ธรรมดาอีกด้วย มันคือเยลลี่ สาวๆพวกเธอเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม ไม่อะ แล้วมันอร่อยไหม แน่นอน อร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลยจนฉันอยากกิน Pop It ทุกอันให้หมดเร็วๆเลย โอ้ใช่ ดูพวกเขาสิ ใช่ ฉันก็อยากกัดสักคำ ฉันว่าเคทคงไม่ว่าถ้าเรากิน Pop It ที่เหลือของเธอ ฉันว่าเธอไม่ว่าหรอก หยุดนะ ว่าสิ อย่าแม้แต่คิดจะเตะของฉันนะ ทั้งหมดมันเป็นของฉัน
Okay.
เอาละมาดูกันว่าฉันได้อะไร อ๋อฉันคิดว่าไม่รู้ดีกว่า ฉันกลัวไส้เดือนยิ่งกว่าใครในโลกเลย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้นะ เธอเหรอ ฉันต่างหาก ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ เอาตัวนั้นขยะออกไปจากฉันสักที เอาล่ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆจะช่วยเคทได้ ขอบคุณพระเจ้าเขายังชั่ว เอาไม่นะ ยังมีไส้เดือนเหลืออีกตัวหนึ่ง ไหน อยู่ที่ไหน ใกล้กับปากเธอเลย โอ้ฉันพลาดไปได้ยังไง แต่ไม่เป็นไร เคทปล่อยที่ดูดฝุ่นได้แล้วเลิกจูบมันได้แล้ว งานของฉันเสร็จแล้ว ฉันนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ ว้าว เคทเธอน่าจะได้เห็นปากของเธอนะ ตอนนี้เธอดูเหมือนกบเลย <laughs> และเธอหัวเราะกับความเดือดร้อนของคนอื่นไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ ดังนั้นเธอต้องกินไส้เดือนให้หมด เธอทำมันลงไป ด้วยมันขยะแขยงสุดๆ เอาพวกมันออกไปนะ ใช่ มาดูกันดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของเธอ งั้นฉันขอดูแป๊บ ว้าว นี่มันน้ำยาวิเศษ ฉันหวังว่าจะทำให้ฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนะ ความรู้สึกแปลกๆนี้ อ๋อเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ช่วยฉันด้วย โอ้ฉันตัวเล็กลงมากเลย ดึงฉันขึ้นไปที
Okay, here we go.
น่ารักจัง ฉันอยากเอาเธอมาเลี้ยงเลย โอ้ว้าว ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลก และมันก็มีข้อดีด้วย ตัวอย่างเช่น ตอนนี้ Pop It ของเคทก็เป็นแทมเบอรีนของฉัน โอ้เธอน่ารักจัง ฉันอยากจับเธอ อ่ะนั่นเจ็บนะ ดูสิ่งที่เธอทำกับนิ้วของฉันสิ เธอต้องได้รับบทเรียนสักหน่อย เอาล่ะ เคทเธออยากดูมนุษย์จิ๋วสู้กับไส้เดือนมะ ฉันว่านั่นตื่นเต้นมากเลย เร็วเข้า เร็วเข้า จูลี่เราเชื่อในตัวเธอ ฉันหวังว่าเธอจะเอาตัวรอดนะ ใช่ สู้มัน ถีบมัน ถีบ ถีบ เย้ จูลี่ชนะอีกแล้ว จูลี่ยินดีด้วยนะ มันเท่มาก สาวๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากพวกเธอนะ ครั้งนี้จะมีอะไรรอฉันอยู่นะ เอาไม่นะ ฉันไม่กินเนื้อดิบๆแน่ๆ สาวๆ โทษทีนะ นี่มันเกินไป นี่จานสำหรับเธอ งั้นกินให้อร่อยนะ เธอใจร้ายมาก นี่มันไม่ใช่เนื้อ แต่เป็นหนังสติ๊กต่างหาก กัดให้ขาดยังเป็นไปไม่ได้เลย พอกันที ฉันพอแล้ว มีดและส้อมน่าจะช่วยเธอได้นะ งั้นก็กินให้อร่อยสิ โอ้ฉันว่าฉันหั่นมันแรงเกินไป ตอนนี้ฉันก็กินจานได้เลย เอาล่ะ ฉันว่ามนุษย์เราคิดค้นการทำเนื้อให้สุกก่อนกินเพราะมีเหตุผล และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินดิบๆ แค่ชิ้นเดียวก็ทำให้ฉันจะอ้วกแล้ว ฉันกินต่อไม่ไหวแล้ว จูลี่ เธอเปิดเซฟของเธอดีกว่า ก็ได้ มาดูกันสิ แล้วมันมีคาถาวิเศษรอฉันอยู่ข้างใน ว้าว ฉันสงสัยจังว่ามันทำอะไรได้ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ เธอก็แค่เหวี่ยงมันไง อ้า ฉันกำลังถูกโจมตี ฉันว่าฉันรู้แล้ว เธอเกือบจะเผาฉันแล้ว ดูสิว่าเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอที่เผาคนอื่นน่ะ มันเป็นเพราะคาถาวิเศษไม่ใช่ฉันสักหน่อย โอ้ และมันยังพร้อมทำร้ายฉันด้วย วางมันไว้บนโต๊ะเฉยๆดีกว่าก่อนที่มันจะเผาเรากันหมด เคทถึงเวลาที่เธอต้องเปิดเซฟแล้ว แน่นอน ฉันรอไม่ไหวแล้วจะดูว่าอะไรอยู่ข้างใน ข้างในมีอะไรเหรอ ดูสิ มาลองกินไอศครีมอร่อยๆกัน เอามือออกไปนะ ฉันได้แค่ถังเดียวเอง แล้วมันก็ไม่ได้มีไอศครีมเยอะมากมาย และก็นะมันเป็นของฉัน ช้อนแบบนี้มันไม่เหมาะเลย ฉันต้องการอะไรที่ใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ก็มาเริ่มกัน ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าไอศครีมในวันร้อนๆแบบนี้อีกแล้ว อย่างน้อยก็ให้เราเลียหน่อยนะ ไม่ เก็บลิ้นของเธอไว้ในปากเลย ยายตะกะ
Wait a minute.
เคทเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอแข็งไปแล้ว ใช่ ฉันรู้วิธีที่จะช่วยเธอจากหิมะกัดแล้ว คาถาวิเศษช่วยได้
Thank you.
สาวๆ ขอบคุณมากนะ ถ้าไม่มีพวกเธอฉันคงถูกแช่แข็งตลอดไป และตอนนี้ฉันกำลังติดไฟ หยุดทีอ่ะ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะย่างเนื้อที่เหลือ แทนที่จะกินเนื้อสด จะได้กินเนื้อเคบับแสนอร่อย ฉันเริ่มจะหิวแล้วสิ เคทไฟของเธอช่วยได้เยอะเลย อร่อย ฉันทำเนื้อออกมาได้อร่อยสุดๆ ก็นะ ขอบคุณเคท ถึงเวลามาดูกันแล้วว่าครั้งนี้มีอะไรรอฉันอยู่ ว้าว ทุกคนชอบนูเทลล่า ไม่เว้นแต่ฉัน นี่ ดูสิว่าเธอทำมันลงไป โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาออกให้ อ๋อ นั่นเจ็บนะ เลิกปาฝาสักที ฉันไม่ทำอีกแล้ว และตอนนี้ฉันจะกินนูเทลล่าแสนอร่อย จูลี่ อย่าแม้แต่ฝันถึงช็อกโกแลตของฉันนะ และฉันก็ได้ลองชิมด้วย ทุกคนตะกะจริงๆ แต่จริงๆ ฉันยังไม่ได้ชิมเลย ดีจัง โอ้สาวๆ ฉันมีปัญหาแล้ว มือฉันติดอยู่ในโหล ช่วยฉันเอาออกที สำหรับเพื่อนทำไมจะไม่ได้ล่ะ แม้แต่คนขี้ตะกะ แล้วเข้าขยับสิ เกือบจะหลุดแล้ว ในที่สุด โอ้ในโหลยังมีช็อกโกแลตเหลือเยอะเลย สำหรับพวกเรานะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะพวกเธอ ฉันนึกว่าฉันต้องใช้ชีวิตโดยที่มีมือติดอยู่ในโหล โอ้มันยังมีเหลืออยู่ด้วย เคสตาเธอเปิดเซฟแล้ว กลิ่นมันไม่ดีเลย โอ้ไม่นะ ก้อนชีสเหม็นกำลังรอฉันอยู่ข้างใน Oh my god. สาวๆ นี่มันเกินกำลังของฉัน ฉันว่าฉันและจูลี่จะช่วยเธอเอง แน่นอน เราจะช่วยเอาชีสเข้าปากเธอ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี สาวๆ นี่มันน่าเสียเอียนมาก ฉันจะอ้วกนะ จูลี่ แล้วอะไรอยู่ในตู้ของเธอล่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน โอ้ ในที่สุดเราก็ได้ออกไปข้างนอกแล้ว ที่BaRaDa มีทั้งความสนุกและความตื่นเต้นเสมอ งั้นอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ แล้วก็บ๊ายบาย